สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับผมเรามาทำกิจกรรมที่ทรัพย์อนันต์ฟาร์มนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าทรัพย์อนันต์ฟาร์มเรามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ มาดูกันครับผม <coughs> ฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับเป็นบ้านเป็นกระท่อมของเรานะครับเอาไว้พักเวลาที่เราเข้ามาทำกิจกรรมในฟาร์มนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสาระตรงนี้ดีกว่านะครับผม ช่วงนี้ฝนตกหนักนะครับฝนตกหนักหญ้ายาวมากๆ ข้อดีของฝนก็คือทำให้สถานที่ตรงนี้ดูร่มรื่นนะครับดูแบบ เขียวขจีนะครับ แล้วก็ เราปลูกต้นไม้อย่างเช่นของกระจงก็เริ่มแตกยอดขึ้นมานี่ก็คือข้อดีของฝนและที่สำคัญก็คือว่าน้ำนี่แหละครับเต็มบ่อเลยเรามาดูกันนะครับ มาดูกันครับผม อันนี้เป็นกองฟางนะครับนี่เป็นฟางวันนี้ที่ผมบอกว่านี่เป็นฟางก็คือว่าวันนี้เราเผอิญว่าเราได้ตะกร้าผลไม้มานะครับจากตลาดสดหนองปือนะครับของผู้กองสมบัตินะครับ สมาชิกไม่ใช่สมาชิกสิ เพื่อนๆน้องๆของเรานะครับที่อยู่ในตลาดเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย เขาให้ตะกร้าผมมาดูใกล้ๆครับผมนะฮะ เผอิญว่าเขาให้ตะกร้าผมมาแล้วทีนี้ผมเราจะเอาตะกร้านี้มาทำอะไรได้บ้างนะครับผมก็เลยถือโอกาสเอาตะกร้านี้แหละครับ ทั้งหมดเนี่ยครับมาใส่ฟางแล้วก็ใส่ขี้แพะใส่ฟางใส่ขี้แพะสลับกันเป็นชั้นๆนะครับหลังจากนั้น เราก็มัดนะฮะมัดรวมเป็นตับเดียวกันเลยพอมัดรวมเป็นตับเดียวกันแบบนี้นะครับ เราก็ นำมาแช่น้ำทิ้งไว้แบบนี้นะครับหลังจากนั้นแล้ว หญ้าฟางเขาจะเปื่อยขี้แพะเขาจะเปื่อยนะฮะปลากินพืชนานาชนิดก็จะเข้ามา รุมกินเป็นอาหารสำหรับปลากินพืชแล้วก็พูดง่ายๆว่าเป็นอาหารลดต้นทุนสำหรับปลากินพืช โดยเฉพาะเลยนะครับอันนี้ถือว่าเยี่ยมมากนะครับเป็นการประหยัดต้นทุนได้ดีมากนะครับขอบคุณน้องๆนะครับ น้องเปิ้ลนะที่เขาขายผลไม้อยู่ที่นั่นแล้วก็ยังมี พ่อค้าแม่ค้าที่ขาย ผักนะครับเขาก็ได้นำผักมาให้ ในตลาดนะเกือบทุกเจ้าเลยครับนะฮะ <coughs> นำผักมาให้ แล้วผมก็เอาผักนี่แหละครับมาให้ไก่พื้นเมืองเพราะเอิญว่าเราก็ลงเลี้ยงไก่พื้นเมืองด้วยแล้วก็เราก็ยังเลี้ยงกบด้วยนะครับแล้วในด้านหน้าตรงนี้นะครับ <coughs> อะโวคาโดนะครับเดี๋ยวแตกยอดละเดี๋ยวรอดู <coughs> มาดูตรงกระชังนี้นะครับ ในกระชังนี้เดิมทีเราเลี้ยงเป็นหอยนะครับ เลี้ยงเป็นหอยขมหอยเชอรี่ แต่ว่า ล่าสุดนะครับ พายุเข้าเนาะเราก็รู้กันอยู่นะครับ พายุเข้าแล้วก็ ทำให้น้ำท่วมกระชังนะครับ นี่เรายกระดับกระชังขึ้น ในจังหวะที่น้ำท่วมกระชังเนี่ยหอยเขาออกหมดเลยครับ แล้วเขาก็จะมาอยู่ข้างๆแบบนี้นะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนจากการ เลี้ยงหอยก็คือให้เป็นกระชังปลาดุก ตอนนี้คือเราลงปลาดุกทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูทีหลังนะครับว่าเราเลี้ยงทั้งหมดกี่วันแล้วตัวขนาดไหนให้อาหารอะไร เดี๋ยวเราจะมาแนะนำมาอัปเดตให้ฟังนะครับ ด้านนั้นนะครับเราลงเป็นไก่พื้นเมืองนะครับ แล้วก็จะมีกบนะครับ เดี๋ยวเราอัปเดตเรื่อยๆ แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ จะเป็นแพะนะครับนะฮะพร้อมฟาร์ม ตอนนี้เรากำลังขอทางสาธารณสุขนะครับ เป็นฟาร์มปลอดโรคอยู่นะครับ ก็ ขอบคุณน้องๆนะครับ ขอบคุณพี่กัลยาด้วยนะ เอากากถั่วเหลืองมาให้ ขอบคุณ น้องอีกคนนึงนะครับนำเปลือก ข้าวโพดมาให้นะครับ โอ้มีเยอะแยะเลย มีแต่พ่อค้าแม่ค้าในตลาดหนองปือของผู้กองสมบัติให้มาเยอะแยะ ขอบคุณมากๆนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ายังไงผมมีอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ จะมาอัปเดตให้ดูว่าเอ๊ะที่ผมเลี้ยงไปเนี่ยเขาเติบโตขึ้นบ้างไหมมีผลผลิตบ้างไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกัน แล้วก็ถ้ายังไงใครมีคำแนะนำหรือว่า <coughs> อยากจะ บอกเราว่าให้ทำอันนู้นทำอันนี้ทำอะไรยังไงก็ลองแนะนำมาได้นะครับนะฮะส่วนครั้งนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับอ้าวลืมไปใครที่อยากจะมานั่งชิวๆยามเย็นแดดร่มลมตกก็แวะมาพูดคุยกันได้นะครับผมนะฮะสำหรับครั้งนี้ก็สวัสดีนะครับผม